ดกมาก
ดกมากเลยต้นเนี้ย
นี่สิ
บัคคาเนียเหรอหรือพันธุ์อะไรเนี่ย โอ้ดก ดกมาก
อันนี้
บัคคาเนียเหรอคะ
ปีสดปีเริ่มมีแค่5 โลประมาณ5 โล
อุ้ยดกมากเลยค่ะ
นี่ดกมากโลไม่เป็นครึ่ง
อุ้ยดกดก
มีสลัดเอง
อืม
พอดีใส่ปุ๋ย
ดก
ครั้งแรกนี่มันสูงมาก
อันนี้เป็นสพก
แต่มันได้ มันดีขึ้นมา
เป็น ผสมผสาน
ก็ผสมเอง
อืม
ซื้อแม่ปุ๋ยมาผสม
ตามค่าวิเคราะห์ดินใช่ไหม
อืม
ตามคำแนะนำ
แล้วทำไมปลูกดอกอันนี้เยอะๆค่ะเอาไว้ทำอะไรหรือ
อ๋อมันปล่อยมันเนี่ยครับ
อ๋อให้เป็นอ๋อนึกว่า
ดีกว่าหญ้ามันขึ้นครับ เดี๋ยวถึงเวลามันก็ยุบเอง
นึกว่าเก็บไปขาย <chuckles> แบบเป็นดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อไม่นะ แต่ถ้ามันมีดอกไอ้ดอกกระสาวนั่นบางทีเขามีงานก็ให้เขาไปฟรีๆ
อืมเหมือนเขาเอาไปทำ
ให้เขาแบบ
ดอกไม้ไหว้พระใช่ใช่ค่ะ เออใช่ใช่
เยอะครับ
เขา
ที่เขาอยากเอาไปก็เอาไปแล้วแต่ครับ
เออเขานะ อืม อันนี้คือดกทุกต้นไหมคะเนี่ย
อ๋ออันนี้แบบ
ต้นแต่ต้นเมื่อกี้ดกต้นนี้อ๋อต้นนี้ก็เยอะเยอะอยู่นะ
แต่มันบ่มใหม่ครับปีที่แล้วเยอะมาก
อืม
มันบ่มไป
อืมเยอะเยอะเหมือนกัน อ๋อ
ที่
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็ถ้าหน้าแล้งมันจะเหนียว
ที่ลองชิมไป
มันจะเหลืองดี
อืม เหลืองอืม
เนื้อมันเหลือง
อันนี้ยังไม่ค่อยแก่ดีค่ะบัคคาเนียน่าจะ
ยังครับ
อืม
ยังหักไหม
ยัง
สาม
แต่ถ้าไอ้บูเจ็ดนะมันประมาณ8 ขีด9 ขีด
อืม
อุ้ยเจ็ดอยู่นู่น
ให้แถวนั้น
อืม
มันมีอยู่ที่โชว์
อันนี้เป็นแปลงที่เรามาทำ
จะมี
ร่วมกับเกษตรกรค่ะเป็นงบพัฒนาจังหวัด
อืม อันนี้เป็นสปกใช่ไหม
เรามาทำเป็นสพกค่ะอันนี้เราจะปลูกไปทั้งหมด5สายพันธุ์
อ๋อ อ๋อที่เอาพันธุ์จากไอ้ที่สถานีมาที่ศูนย์มาลง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็อันนี้เป็นแปลงต้นแบบ
อ๋อ 5,000 เลือกพันธุ์ไหนมาลงบ้างอะคะ
ที่นี่จะมี
บูธ
แฮท
แฮท
บูเจตบัคคาเนีย
เอาบนดอยโอ้แย่งกันเนาะ
บัคคาเนีย
ปีเตอร์สัน
เอาหัว
ปีเตอร์สัน
แล้วก็ปากช่อง 28ค่ะ
แป้งหัว
ปากช่องแล้วพันธุ์ไหนปรับตัวได้ดีที่สุด
ที่นี่ณตอนนี้ค่ะที่เริ่มให้ผลผลิตนะคะก็จะมีบัคคาเนียก็ให้ผลผลิตดีปีเตอร์สันก็ได้อยู่ค่ะตอนนี้
บัคคาเนีย อ่า อ๋อ
อันนี้บุกครับ
ถ้าออกก็ประมาณ
อืม
ก็ปลูกไว้เฉยๆขอให้
3สายพันธุ์ก็มีปากช่อง
อืม
มีการปลูกมันมี
28 ต้นเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ
โรงงาน ใช่ครับ
แล้วอย่างเจ้าของสวนแกชอบพันธุ์ไหนอะคะที่เอามา5,000เนี่ยเขาชอบพันธุ์ไหนคะ
ไม้มันก็ออกคนละเดือนกันนะครับ
ใช่ใช่แต่เราดูแล้วเราชอบพันธุ์ไหน
ชอบ ครับผมชอบพวกปีเตอร์สันมากกว่ามันจะเหลืองเหนียวกว่า
เหนียวเหลือง
หอมด้วย
รสชาติหอมอ๋อ
เหนียวแล้วก็เนื้อมันจะเหลืองมาก
อ๋อเหมือนแล้วก็พันธุ์ไหนที่ให้ผลผลิตดีอะคะ
มันทุกพันธุ์แล้วแต่เราดูแล
อืม แต่ปีเตอร์สันที่เราชอบคือรสชาติ
ใช่แล้วก็ลูกมันได้น้ำหนักด้วย
แต่
แล้วก็
อืม
มันดีมัน
รู้สึกว่าที่5,000เราจะชอบพันธุ์นี้ที่สุดอ๋อ
เม็ดมีอะไร ครับ
แล้วน้ำหนักก็ดี
แต่มันดูแลยากครับเกสร <chuckles>
อ๋อ <chuckles> ดูแลอ๋อพันธุ์ไหนดูแลง่ายคะ
ลำบาก
บัคคาเนียดูแลง่ายอ๋อ
พวกปากช่องดูแลง่าย
ปากช่องล่ะคะปากช่องดูแลง่ายไหม
ครับบูทก็ได้ง่ายครับ มันแล้วแต่สภาพอากาศด้วยเนาะ
อืมอืม
ปีที่แล้วนี่เมื่อธันวานี่ฝนแดดฝนแดด ที่จริงดอกเต็มหมดต้นเลย มันหล่นหมดครับ
อ๋อไม่ติด
ไม่ติดมันเจออากาศเปลี่ยน
อ๋อ อากาศเปลี่ยนก็ร่วงอืมอืมพันธุ์ไหนที่ทนทนนะคะที่แบบ ปลูกยังไงก็ได้กินอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับไม่ต้องดูแลเยอะบัคคาเนีย
บ้าคะแนน
อ๋อ
ปากช่องนี่ยังดูแลยากอยู่
เออเออเออ แต่รสชาติก็คือ
แต่ แต่บูเจนี่จะลูกใหญ่ดี
ลูกใหญ่
เนื้อเยอะ
อืม
ครับลูกกลมแบบประมาณเหมือน
แล้วลูกไอ้คนที่มา เราได้ขายบ้างยังคะ
ยังครับตอนนี้ยังปีที่แล้วได้ขายแล้ว
อ๋อยังไม่ได้ขายเนาะอืมอืม
ปีที่แล้วนี่ส่วนมาก
เขาชอบกัน
พวกข้าราชการมาดูแล มาดูงานกับบางทีก็ซื้อไปพอดีผมได้แก๊ป2ใบแล้วก็
อืม อ๋อได้ GAP แล้ว
OTOP 4ดาวด้วย
อ๋อโอท็อปสี่ดาวของ
ของตากครับ
อืม
ตากดนตรี
ในเรื่องของตัวไหนคะโอท็อปตัวไหนคะ ผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะ
เป็นของ พืชผักผลไม้พวกนี้
อ๋อ อ๋ออืมอืมอืม
แล้วตอนนี้ทำวันนั้นมีสวกมาดูงาน เขามาตรวจงานไอ้ GP นะครับแก๊ป
อืมอืม
กำลังเสนอไปอยู่ ผ่านหมดแล้วครับผ่าน
อืม ก็ได้ใบรับรองด้วยนะคะได้ใบรับรองด้วย
แต่ก็ ใช่แล้วก็บางที เราทำไปบางทีเกษตรกรเห็นดีเนาะเขาจะลดใช้สารเคมีพวกนี้
อืมอืมอืม
เพราะว่าของผมนี่
จริงอยู่ค่ะอยู่มาที่นี่เขาใช้ยาเยอะมากใช่ไหมแถวเนี้ย
แต่ของผมนี่สังเกตดูจะไม่มีพวกกะลอนยาพวกนี้
อ่าใช่ไหมเราจะ
พวกปุ๋ยหมักผมก็ทำเองพวก
อืมอืมอ๋อดีดีค่ะดี
ถ้ามันฉุกละหุกจริงเราใช้พวกสารเคมีที่ว่ากรมวิชาการรับรอง
อืมอืมอืม
ที่ไม่มีอันตราย
อืม
อย่างเนี้ย เห็นขาวๆนี่ไม่มีอันตรายครับเพราะว่าอันนี้ของกรมวิชาการเขารับรองแล้วไอ้พวกไมโครเซฟ
อืม
เพราะว่าอันนี้ไม่มีอันตรายพวกเชื้อราเฉยๆครับ
อืม ก็คือเหมือนกับว่าเราใช้แต่ว่าพอจะเก็บก็คือต้องปลอดภัยเราถึงเก็บ
ใช่อันนี้พอได้เป็นเดือนแล้วยังครับ
ต้องถึงกำหนด ถึงกำหนดแล้วถึงเก็บไม่ใช่ว่าแบบฉีดแล้วเก็บ
ครับ ไม่เอาคุณภาพดีกว่าปริมาณ
ต้อง ต้องแบบนี้นะคะอันนี้เขาได้ใบรับรอง
อย่างชาวบ้านนี่ขาย3 โล 100ผมก็ขายประมาณ50-80แล้วแต่
อืมอืม แล้วจะขยายเพิ่มไหมคะพันธุ์ไหน
นี่วัน อ๋อตอนนี้ขยายเพิ่ม
คิดว่าจะขยายพันธุ์ไหนเพิ่มอะคะ
ตอนนี้มีอาจารย์มาอบรมก็มีพันธุ์ใหม่มาเรื่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆ
อืมอืมแต่เราอยากลอง พันธุ์ใหม่เพิ่มไหมหรือว่าเราชอบพันธุ์ที่เอามานี้แล้ว
ก็ ผมก็อยากลองทุกพันธุ์เพราะว่ามันทีมันออกคนละเดือนละเดือนมีรายได้ตลอด
อ๋อเหมือนกับจะได้มีหลายๆพันธุ์โอเค
ครับ อย่างโน้นที่ว่าอาจารย์มา เมื่อปีที่แล้ว ต้นนี้ยอดใหญ่กว่าต้น <chuckles> งามมากเลยตอนนี้เอาไม้ค้ำเอา
<chuckles> อ๋ออ๋อ อ๋อ
ที่ว่าพันธุ์อนาฮีมา
แล้วมีชาวสวนที่เขามาดูกับเราแล้วเขาอยาก เอาไปปลูกบ้างไหมคะที่มาอ๋อมี
มีครับมี อย่างวันที่ 22นี่จะมีของกรมป่าไม้มาอบรมนี่20 50 คน
อืม อืมแล้วเราทำพันธุ์ไว้ให้เขาไหมคะหรือว่ายังไงหรือให้เขาสั่งเอาที่หลัง
อื ม ผมก็ทำเรื่อยๆเหมือนกันนะแล้วแต่สั่ง
อ๋อ ต้องทำพันธุ์ไว้ด้วยเนาะ ว่าเป็นแบบเหมือนว่าถ้าคนสนใจเขาจะได้ซื้อไปปลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าทำไว้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับมีครับมี มันหลากหลายครับมันผสมผสาน
อืม อืม
ตัวนั้นก็มีพวก
ถ้าน้ำขังนี่มีปัญหาไหมคะ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวก็ยุ่งครับเพราะว่าดินมัน
อ๋อ
ดินร่วน
อ๋อมันซึมหมดเร็วอยู่เนาะอ๋อไม่เป็นไรใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ
มันหลาก
มันก็ขังบางต้นเนาะที่จะ
เออเดินตรงนี้
มันเป็นพื้นที่นาเดิมเหรอคะหรือยังไงคะมันถึงลุ่มๆหน่อย
ตอนนี้เป็น มันตรงนู้นเป็นนาตรงนี้เป็นที่ดอนแล้วก็พอดีน้ำมันท่วมพอดีมีโครงการของเศรษฐกิจพอเพียงมีขุดสระน้ำเลยตอนนี้ได้เต็มพื้นที่เลย
อ๋อ อืม
แล้วเราปรับเปลี่ยนจาก ทำนาทำไร่มาทำเป็นผสมผสานมันได้รายได้ตลอด
ผสมผสานอ๋ออืมอืม
ถ้าพวกเชิงเดี่ยวเนี่ยมันได้แค่เดียว
อืมอืมอืม
ลงทุนเยอะครับลงทุนเยอะมาก
แต่ที่ผ่านมาก็เชิงเดี่ยวเยอะนะคะสมาชิกที่มาทำผสมผสาน
เชิงเดี่ยวเยอะ แล้วก็
มี เยอะมีเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะ
ไหนครับมีครับมีครับ
อ๋อมีอยู่เนาะที่เป็นสมาชิกเราเนาะ ที่จริงนะให้ทำแบบนี้จะได้ปลูกแบบปลอดภัยหน่อย <laughs> เพราะว่าเห็นสารเคมี
คนเริ่มมา เข้าไปได้ไป
อืม
ต้องไปกับเก่งเลย เลี่ยงกันนะ
ต้องไปกับแกเพราะว่าไม่งั้นโดนน้ำ
อันนี้เราถ่าย
อ๋อ คือ
ลืมเอาเสื้อแขนยาวลงมาอ่ะ
น้องมีนคือแบบว่าชื้นๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ได้
ได้อยู่เนาะ คือมันค่อนข้างชื้น อย่างว่าแหละพี่จอย แต่แกบอกว่ามันจะยุบง่ายอยู่
โอ้กระดอกมาพูดแล้วแม่
อ๋อต้นนี้
ต้น
แต่อันนี้ก็ดีเนาะแกบอกว่าปล่อยไว้ ดีกว่าหญ้าขึ้น มันก็สวยดี
ยุงอ่ะยุงมันชอบมิน เลือดบินหวาน ไหมคะ เลือด
ต่อยอดสะเดาไว้คือ
มันขึ้นเอง <laughs> แกบอกมันขึ้นเองดีกว่าให้หญ้าขึ้นเออก็ดี
ที่มีในที่สวกกัน เนี่ย
เออสวนแกก็เหมาะอยู่นะ
5 ไร่ครึ่งนะ
หนูมาตั้งแต่ โล่งหนูมาตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยอะจนตอนนี้พี่เขาเก่งมากเลย
ไม่มีอะไร
อันนี้สวพตากมาปั้น
กี่ปีละ5 ปีนะพี่ฉลาดเนาะ
ปั้นจน เป็นพื้นที่ดูงานได้เลยแหละพูดถึง
ก็จะ ไป
เหมือนตะแกรงถ้าตะแกรงปูของไทย
อืมโอ้โห
เมื่อกี้
ลูกใหญ่จัง
แค่หนึ่ง
อันนี้บูเจ็ต
อันนี้บูเจ็ตครับ
อืม
ถ้าแก่มันจะ
โอ้
ลายๆแบบนี้
ค่ะ
แต่อันนี้ยังอ่อน
โอ้น่าภูมิใจแทนมากเลยสวพตากคือแบบปั้นเกษตรกรเก่งมากเลย
มา มาตั้งแต่ <laughs> เกษตรกรเก่ง
คนเก่ง คนเก่งของกรมวิชาการเกษตรเลยนะนี่
นี่ครับดอกนี้ที่ว่าถ้าใครอยากได้ไปเลยครับเยอะแยะ
คืออันนี้เขาไปทำเป็นแต่ง
แล้วแต่
มันปากใช่ใช่ค่ะ
จานนะนี่ใช่
มันหล่นเยอะผมก็ว่า
อ่า
มัน
มัน
ไม่ตัดมา
ปลิว
เขาใช้แต่ง
แล้วปล่อยแล้วดี
ไปนะ
จานนะ
กว่าหญ้าขึ้นนะเวลามีงานทำบุญเอาไปเลย
อืมเออ เนี่ยอันนี้ก็คือแบบเออดีดีดีกว่า
เออมันมีหลายสีนะมีสี
ใช่ใช่ค่ะ
ขาวสีม่วงสีชมพู
เหมือนเขาผสมผสมแล้วก็มีหลายสีมาก
แล้วก็สี
อืมแต่เหมือนเขาก็งอกขึ้นมาเองด้วยใช่ไหมคะ
ส้ม ครับเดี๋ยวร
เดี๋ยวอีกเมล็ดมันแตก
อ อีกสักเดือนก็เริ่มแหวง
อืมอ๋อโอ้ เขามีที่นั่งตรงนี้ส่วนใหญ่อบรมนี่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
มีครับมีที่อบรม
อบรมข้างนอกค่ะ
ขึ้นข้างบนนี่ก็ได้ครับไปเที่ยวได้
อ๋อ
นี่ครับขึ้นตรงนี้
ขึ้นตรงนี้ได้ไหม
ขึ้นตรงนี้
อ๋อเหรอ เดี๋ยวมันแฉะๆเรามาทางนี้ก็ได้ค่ะ
ขึ้น วันนั้นอะไรกี่คนนะ
วันหน้า น่าจะมาคนหรือเปล่าค่ะ
เดี๋ยวต้องเห็นเขาก็
50เลยเหรอ
ผมว่าจะทำงานเพราะว่ากี่คนที่จับเก้าอี้ถูก
เดี๋ยว ได้เดี๋ยวมีลองถามเดี๋ยวมีลองถามให้
วิวตรงนี้เป็นจุดชมวิวให้อาหารปลาด้วยโอ้ เก๋ๆอ๋อ
ลูกมอนกำลังแดงอยู่ตรงนู้น กำลังแดงกำลังจะสุกอันนี้เริ่มจะติด
พี่เชษฐา
มีกระชังด้วย
เดี๋ยวพี่เชษฐามีแหน่แดงหรือยัง
ยัง
เดี๋ยวน้องมินเอามาพี่เชษฐามีกระชังเลี้ยงไหม
กระชังอันนี้ได้
เอาผู้ไกลกินได้
กระชังป่านะ
ได้กะค่ะ
อืม
มาเพราะว่าบางทีกระชังมันมีป่า
ได้กะ
อืมแต่อันนี้น้ำมันจะลึกไปไหมถ้าเอาบ่อแดงมาลง
แต่ขอบนะ
อืมขอบขอบที่แบบตื้นๆหน่อยอืม
ขอบ
โอ้ปลานิล
ปลานิลปลาไนปลายิสุปลากินพืชแทบทุกชนิด <laughs> แล้วก็มีหอยโขมหอยเชอรี่
อ๋อ เต็มเลย อืม มีทุกอย่างนะนี่ผสมผสาน
ตอนนี้หอยเชอรี่สีทองกำลังมาลง ไอ้หมอนี่กำลังเริ่มจะติดลูกแล้วนะใบหล่นแล้ว เริ่ม
อืม สุดยอดมากสวย
ลงบ่อก็ได้นะพี่เชษฐาลงบ่อ
วงบ่อหน้าบ้านมี
แล้วเราก็เอาดินเอาขี้วัว
อืม
มันมีที่ผมเอา
อืม
เดี๋ยวนะ วันนั้นเอา ไอ้ที่แก้วดำผสมอันนี้เอาไปใส่ในตัวเดียว
ดู อ่า สมบูรณ์
แล้วเอารู
ไฟน้ำได้ไหมไฟน้ำได้
ผมบอกมันมีที่เปิดรูเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
บรรยากาศก็ได้มากนะคะ
ต้องหามีน้ำนิดหน่อย